สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับรายการกว่าจะมาเป็นไทยวันนี้ก็ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็รายการนี้นี่นะครับก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจในประวัติศาสตร์และก็ความเป็นมาของชาติไทยเรามากขึ้นแล้วก็อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศชาติครับ และระลึกถึงบรรพบุรุษที่ช่วยกันสร้างชาติไทยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และพร้อมกันนั้นก็เพื่อให้สามารถดำรงอยู่กับโลกสมัยใหม่ได้อย่าง มีความสุขมีความรู้รักสามัคคี และก็ช่วยกันสร้างชาติของเรานั้นให้มั่นคงยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงต้นๆนี้นะครับผมก็จะปูพื้นความรู้ทั่วๆไปซะก่อน ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรสุโขทัยเลยนะครับท่านผู้ฟังครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ปฏิปต่อเรื่องมาตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าก่อนที่ จะเริ่มต้นอาณาจักรสุโขทัยมีชนชาติใดบ้างครับที่อยู่ใน สุวรรณภูมิหรือว่าแหลมอินโดจีน เพราะฉะนั้น ช่วงต่อๆไปเมื่อเข้าสู่ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยมากขึ้นนี่นะครับผมก็ อาจจะเชิญวิทยากร หรือผู้ทรงคุณวุฒินะครับ บางท่านก็อาจจะเป็นเช่นทางด้านประวัติศาสตร์บ้างมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์โบราณคดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แต่ว่าช่วงต้นๆนี้นะครับผมก็อาศัยเอกสารเป็นหลักโดยเฉพาะ ในยุคสมัยหินเก่าหินกลางหินใหม่ยุคโลหะคือยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็อาศัยเอกสารของศาสตราจารย์ชินอยู่ดี และมาแหลมอินโดจีนนี่ก็อาศัยเอกสารของท่านเสถียรโกเศศนี่นะครับ คราวที่แล้วก็จบลงด้วยอาณาจักรจำปาแล้วก็ฟูนานนี่ได้สิ้นสุดลงครับ อาณาจักรจำปานี่ก็ถูกทั้งยวนทั้งเขมรนี่นะครับหรือสมัยก่อนเขาเรียกว่าเจนละ ต่างเขาเข้ามายึดครองเอาไป ส่วนอาณาจักรอาณาจักรฟูนานก็เช่นเดียวกัน ตอนที่เสียบ้านเสียเมืองก็เสียให้กับเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านตะวันออกของประเทศไทยแต่ดั้งเดิมนี่นะครับเราก็พูดกันไปเยอะในเรื่องของอาณาจักรฟูนานก็ดีอาณาจักรจำปาก็ดี คราวนี้มาทางด้านตะวันตกบ้างนะครับทางด้านตะวันตกคือตอนที่เป็นประเทศพม่าในปัจจุบันนี้ ในสมัยดึกดำบรรพ์นี้นะครับท่านผู้ฟังครับดินแดนตรงตรงส่วนนี้นะครับ เขาบอกว่าเดิมก็เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกมนุษย์ที่เรียกกันว่านิกริโตหรือพวกนิกรอย พวกนิกรอยนี่ก็เป็นพวกชนชาติผิวดำผมหยิก ปากหนาๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกชาวเกาะอันดามันนะครับ ตามบริเวณอ่าวมอตมะ หรือแหลมมาลายูเนี่ยนะครับ หรือว่าพวกพวกเงาะนะครับพวกเงาะทางด้านมาลายูตอนใต้หรือว่าเป็นพวกชาวน้ำที่ฝรั่งเขาเรียกว่าพวกซีจิปซี ก็คือพวกจิปซีทะเลนะครับซีจิปซีนี่นะครับ อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลทางด้านทิศตะวันตกของแหลมมาลายูเนี่ย เรื่องของชาวหมู่เกาะอันดามันนี้นะครับก็มีหลวงจีนคนหนึ่งครับชื่อว่าอี้จิงหรือบางทีก็เรียกว่าหงีเจง ก็เป็นหลวงจีนที่พยายามที่จะสืบพระพุทธศาสนาจากอินเดียไปยังบริเวณอื่นๆนะครับ ของทวีปเอเชียเนี่ย หลวงจีนอี้จิงนี่นะครับก็เมื่อเมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีมาแล้วเคยมีบันทึกการเดินทางของท่าน ท่านเขียนไว้อย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อเรือออกจากรัฐไซบุรีก็บ่ายหัวเรือไปทางเหนือราวสิบห้าวันเศษ ก็ถึงเมืองชื่อว่าโกหยันกก นะโกหยันกกนี่ก็จะแปลก็คือแปลว่าเอ่อเป็นคล้ายๆกับเมืองคนเปลือยนะครับ หันหน้าถ้าหันหน้าไปทางตะวันออกก็มองดูไปทางฝั่งค่อนข้างจะสูงขึ้นไป ก็จะเห็นต้นมะพร้าวนะครับต้นหมากเนี่ยขึ้นสะพรั่งไปทั้งริมฝั่งทะเล พอชาวเมืองเนี่ยเห็น เห็นเรือใหญ่เข้ามาเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะลงเรือเล็กครับแล้วก็ไปไปเอามะพร้าวนะครับ เอ่อกล้วยก็ดีพวกสิ่งของที่ ทำด้วยหวายหรือไม้ไผ่ก็ดีนี่นะครับก็เอาเอามาขายให้บนให้พวกที่อยู่ในเรือใหญ่ ก็มาแลกเปลี่ยนกัน สิ่งที่พวกนี้ต้องการก็คือพวกเหล็กครับ พวกเหล็กเช่นขนาดยาวสองนิ้วมือก็แลกมะพร้าวได้ห้าถึงสิบลูกเนี่ย คราวนี้พวกผู้ชายชาวเมืองนี้นะครับ ก็เปลือยก็เรียกว่าเปลือยกายร่อนจ้อนเลย ส่วนพวกผู้หญิงก็ใช้ใบไม้ปิดบังอวัยวะเพศไว้ นี่ถ้าพวกพ่อค้าจะเอาผ้าเนี่ยสำหรับนุ่งเนี่ยไปแลก พวกนี้ก็จะทำเอ่อทำไม้ทำมือบอกว่าไม่เอาไม่เอานะครับไม่ต้องการ เอ่อเพราะว่าก็เป็นเมืองของของคนเปลือยอย่างที่ว่าไว้เขาก็อยู่ของเขามาอย่างนี้นะครับเขาก็อยู่สบายแล้วจะเอาผ้าอะไรมานุ่งล่ะครับ เอ่อเมืองนี้ก็ไม่มีเหล็กครับ แล้วก็พวกแร่เงินทองคำก็หายากเพราะฉะนั้นชาวเมืองก็จะอาศัยมะพร้าวพวกหัวเผือกหัวมันนี่นะครับเอ่อเอามาแลกส่วนพวกข้าวหรือว่าธัญพืชทั้งหลายเนี่ยก็หลวงจีนก็บอกมีไม่ค่อยมาก แต่ว่าพวกนี้จะเห็นเหล็กเป็นของประเสริฐมีราคา ชาวเมืองคนเปลือยนี่นะครับก็จะมีผิวเนื้อดำรูปประพันธ์ก็สันทัดแล้วก็ชำนาญทางด้านการสานหีบด้วยหวายไม่มีใครสู้ได้ครับ แล้วก็เมื่อเอาของมาแลกถ้าใครปฏิเสธไม่ยอมแลกนี่นะครับก็จะเอาธนูเนี่ยอาบยาพิษเนี่ยยิงเลยครับ ใครที่ถูกยิงก็ก็ตายลูกเดียวครับเพราะว่ามันอาบยาพิษ เพราะฉะนั้นพวก นิกรอยสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ในบริเวณที่เป็นดินแดนของพม่าปัจจุบัน แล้วก็อาศัยอยู่ตามริมฝั่งทะเล หรือชายทะเลสมัยนั้น ก็จะไม่ค่อยจะอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินมากนักนะครับ ก็เมืองที่อยู่อาศัยนี่นะครับเขาเรียกว่าเมืองศรีเกษตร เมืองหนึ่งนะครับเมืองศรีเกษตร อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองสะเทิมหรือสุธรรมนะสุธรรมวดี ซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดต่อไปครับว่าศรีเกษตรนี่ก็ก็คือเมืองที่เป็นของพม่าครับ ส่วนเมืองสะเทิมหรือสุธรรมสุธรรมวดีนี่ก็เป็นเมืองมอญนะครับ ก็คงอยู่ใกล้ๆทะเลครับไม่อยู่ไปไกลนัก เพราะว่าเขาพบว่าซากเมืองที่เหลืออยู่เนี่ยในขณะนี้ ในจดหมายเหตุของหลวงจีนเฮียนจังก็กล่าวครับในทำนองเดียวกันว่า เมืองศรีเกษตรเนี่ยอยู่ใกล้อ่าวทะเล แล้วก็ในพงศาวดารมอญเขาก็บอกว่ามี การกล่าวถึงแผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหงสาวดีนี่นะครับก็เดิมก็ยังเป็นทะเลอยู่พอต่อมาน้ำมันก็แห้งงวดเข้าไปดินดอนมันก็ผุดขึ้นมา ก็มีหงทองสองตัวครับลงมาเล่นน้ำกันอยู่บนทราย ด้วยนิมิตอย่างนี้นะครับ แผ่นดินตอนนั้นก็เมื่อตั้งขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมาแล้วนี่ก็จึงได้เรียกว่าหงสาวดี นะครับก็คล้ายๆเมืองของหงส์นะครับ ส่วนแผ่นดินที่ถัดขึ้นไปทางเหนือเนี่ยก็จะมีชนชาติอะไรอยู่บ้างนี่ครับก็คงคาดคะเนได้ยากครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็นพวกมุน นะมุนก็สะกดด้วยมอม้าสระอุนอนเนนทอนามุนโทกาลันซึ่งพวกมุนนี่ก็ก็เป็นมนุษย์ตระกูลภาษามอญเขมรนักชีววิทยาพวกที่ศึกษาชาติพันธุ์ของมนุษย์ก็มีความเห็นว่าอินเดียเนี่ยนะครับสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ย ก่อนที่จะมีชาวอริยกะยกเข้ามาเนี่ย ก็เป็นที่อยู่ของชนชาติสามเผ่าพันธุ์ด้วยกัน เผ่าพันธุ์ที่หนึ่งก็มาทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียครับ อันนี้เรียกว่าพวกมุนหรือโก พวกที่สองก็มาอยู่ทางตะวันออกเป็นที่อยู่ของพวกมนุษย์ในตระกูลภาษาทิเบตพม่า แล้วก็พวกที่สามเนี่ยเป็นส่วนตอนใต้ เขาเรียกว่าพวกชนชาติทราวิด พอพวกอารยันเนี่ยนะอพยพกันเข้ามาอยู่ในอินเดียเนี่ย พวกมุนเนี่ยก็ถูกถูกเบียดออกไป นะครับออกมาทางพม่ามากขึ้น พวกมุนนี้นักปราชญ์ชาวตะวันตกก็บางท่านก็บอกว่าเป็นมนุษย์ตระกูลมอญเขมรครับ แต่บางท่านก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ในการแบ่งตระกูลภาษาเนี่ยบางพวกเขาก็แบ่งพวกมุนไว้ต่างหาก ต่อมาก็มีมนุษย์ในตระกูลภาษามอญเขมรพวกหนึ่งก็คือพวกมอญที่เข้ามาอยู่บริเวณประเทศพม่าตอนใต้เนี่ย จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็คงไม่ทราบแน่ชัดนอกจากว่าจะเข้าใจว่าอพยพ มาจากทางเหนือนะครับแถวแถวประเทศทิเบต หรือตอนใต้ของจีนเนี่ยนะครับเมื่อราวๆ สองพัน ปีมาแล้วก็ลงมาตามแม่น้ำใหญ่ก็คือแม่น้ำอิราวดีนะครับแล้วก็แม่น้ำสารวินเนี่ย หรือไม่ก็แม่น้ำคงคาก็ลงมาทางตอนใต้ แผ่นดินที่ต่อมาเป็นรัฐมอญก็ขยายแดนอยู่บริเวณทางตะวันออกของ เอ่อตั้งแต่ลุ่มน้ำต่างๆเหล่านี้มาจนกระทั่งถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ ก็สันนิษฐานโดยหลักภาษาเนี่ยว่าอาจจะไปถึงแหลมมาลายูตอนใต้ด้วย พวกนี้ก็เข้ามาแย่งถิ่นฐานของพวกนิกิโตหรือพวกนิกรอยเนี่ยแล้วก็พวกมุน นักประวัติศาสตร์บางท่านก็สันนิษฐานว่า ในคัมภีร์มหาภารตะของอินเดียก็พูดถึงเรื่อง รากสดและอสูร นะรากสดนี่ก็แปลว่าพวกผีร้ายนะครับพวกยักษ์ร้าย นะครับพม่าก็เรียกอาจจะเรียกว่านาคก็คงอาจจะหมายถึงพวกมอญนี่นะครับในสมัยนั้นเนี่ย เพราะว่า สมัยนั้นพวกผู้ชายมอญก็รู้สึกว่าจะมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดพวกผู้หญิงนี่ เอ่อ ก็บอกว่าผู้หญิงนี่หน้าตาดีครับไม่ขี้เหร่ เพราะฉะนั้นชาวอินเดียหรือชนชาติที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆนี่ก็มักจะได้ลูกสาวรากษสและอสูรเนี่ยหรือลูกสาวพญานาคนี่เป็นภรรยา อย่างเรื่องกษัตริย์ได้ธิดานาคเป็นภรรยาก็จะมีอยู่ทั่วไปครับตามตำนานตอนต้นๆของชาติต่างๆในแหลมอินโดจีนนี่นะครับแล้วก็มีการสืบเชื้อชาติผสมพันธุ์กันมา ก็จะขอพูดถึงเรื่องเมงครับอีกชนชาติหนึ่งนะครับ ปรากฏในตอนต้นๆของตำนานต่างๆของพงศาวดารโยนก เขาบอกว่าพวกเมงนี่ก็คือมอญนั่นเอง ถ้าเมงแต่ว่าก็ไม่ได้ปรากฏหลักฐานอะไรแน่ชัดว่าเมงเนี่ยกับมอญนี่นะครับพวกเดียวกันจริงหรือไม่ แต่ก็สันนิษฐานว่าเมงเนี่ยคือมอญ ต่อมาก็ พวกเมงเนี่ยก็หายไปหมดครับเหลือแต่พวกมอญอย่างเดียว ก็เลยมีการสันนิษฐานว่าเมงเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของพวกมอญ แล้วต่อมาเมื่ออพยพลงมาทางตอนใต้ของแหลมอินโดจีนก็ไปผสมกับชาติอื่นๆเมงก็เลยกลายเป็นมอญไป นะครับ แล้วก็อยู่ตอนใต้ของจีนหรือมาตอนเหนือของแหลมอินโดจีนนั่นเอง ก็ยังมีชนชาติพวกเอ่อพวกที่อยู่ตามป่าตามเขาเช่นพวกแมว พวกแมวก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับจีนก็เรียกรวมๆกันนะครับว่าพวกแมวจื้อบ้างยวนก็เรียกว่าพวกม้อยนะครับไทยทางเหนือก็เรียกว่าพวกขาแมว เพราะฉะนั้นพวกแมวนี่กับพวกเมงอะไรนะครับหรือเหม็งเนี่ยเอ่อบางบางคนก็เรียกว่ามุงเนี่ยนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเมงเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของมอญแล้วก็เคยมีอาณาจักรใหญ่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน ภายหลังก็ถูกจีนลุกราน เพราะฉะนั้นพวกนี้กลุ่มหนึ่งก็อพยพลงมาทางใต้ก็มาเป็นพวกมอญ ก็คล้ายๆกับพวกไทยเรานี่นะครับสมัยหนึ่งก็ก็บอกว่าอยู่ทางตอนใต้ของจีน แล้วก็อพยพมาลงมาทางใต้เหมือนกัน แล้วก็มากลายเป็นไทยน้อยเนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยวพอถึงตอนช่วงที่จะพูดถึงประเทศไทยเราโดยตรงเนี่ยนะครับก็คงจะได้อธิบายเรื่องนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มพวกพม่ามอญต่างๆเหล่านี้ก็ก็อาจจะล้วนแต่อพยพมาจากอินเดียบ้างจีนบ้างนี่นะครับ แล้วก็มีมนุษย์ในตระกูลมอญเขมร ก็มีชาติเขาเรียกไทยลาง สายนี้ก็ทางตอนใต้ของจีนเช่นเดียวกัน แล้วก็เข้ามาอยู่ในดินแดนซึ่งเป็นประเทศพม่านะครับหรือทางตอนเหนือของอินโดจีนนะ แล้วก็แยกย้ายกันลงมา บางตำนานก็บอกว่าพวกนี้มีมาแล้ว สองพัน กว่าปี ซึ่งต่อมาพวกไทยเราเนี่ยนะครับก็มีชนชาติอยู่ในตระกูลภาษา ทิเบตแล้วก็พม่าเนี่ยก็เข้าใจว่ามีถิ่นเดิมอยู่ทางพรมแดนตะวันตกของทิเบต แล้วก็อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศพม่าพวกหนึ่งก็ลงมาทางใต้ก็กลายเป็นชนชาติพม่า ส่วนสาขาอื่นเนี่ย ก็อยู่เรียงเรียงเอ่อ อยู่ ทั่วๆไปเป็นพวกชาวป่าชาวเขาก็เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับพวกชนกลุ่มน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะฉะนั้นแหลมอินโดจีนในส่วนของภาคตะวันตกนี่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ชิดติดต่อกับอินเดียเนี่ย ถ้าเราดูมาตั้งแต่สมัยโบราณ สองพัน กว่าปี ก็จะเห็นได้ว่าชาวอินเดียส่วนหนึ่งก็อพยพเข้ามาในประเทศพม่า นะครับ ชาวอินเดียกลุ่มนี้นะครับก็พากันมาตั้งภูมิลำเนาส่วนใหญ่ก็มาจากอินเดียตอนใต้ลงเรือข้ามทะเลนะครับข้ามทะเลเข้ามา ส่วนทางเหนือขึ้นไปแผ่นดินพม่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกชาวอินเดียที่อยู่ทางตอนใต้เนี่ยมาติดต่อค้าขาย นะครับ ส่วนแผ่นดินพม่าที่อยู่ทางเหนือเนี่ยนะครับ ก็จะมีชาวอินเดียที่พากันอยู่แถวๆตอนเหนือของอินเดียด้วยกันก็อพยพเดินทางบกเนี่ยผ่านเข้ามาในแคว้นอัสสัมเนี่ย แล้วก็วกขึ้นไปทางเหนือ เพราะฉะนั้นอารยธรรมของอินเดียก็จะแพร่หลายเข้ามาในแหลมอินโดจีน แล้วก็ลงไปสู่อินโดนีเซีย ลักษณะดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็เป็น เป็นเรื่องที่มีตำนานบอกเล่ากันมาแล้วก็เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาแทบทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของ อินเดียก็ดีพม่าก็ดีนี่นะครับก็มีความเกี่ยวโยงกัน เช่นบอกว่ากษัตริย์พม่าครั้งโบราณก็ล้วนแต่เป็นแขกอินเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งพงศาวดารพม่าเองก็พูดถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องระหว่างอินเดียกับชนชาติพม่า แล้วก็พูดถึงศาสนาก็คือพระพุทธศาสนานี่นะครับว่าพระพุทธเจ้านี่ก็เสด็จมาในบริเวณบริเวณที่เป็นดินแดนของพม่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องต่างๆเหล่านี้โดยสรุปตอนต้นนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็คือว่าชาวอินเดียเนี่ย ได้เข้ามาเป็นใหญ่ในดินแดนของแหลมอินโดจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ มาลายูก็ดีอินโดนีเซียก็ดีนะครับซึ่งอาจจะรวมไปถึงจำปาฟูนาน สุมาตราอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่ามีเรื่องที่จดหมายเหตุของจีน ได้เขียนเอาไว้ นะครับ แล้วก็ส่วนของประเทศพม่าเนี่ย ก็คือมาที่เมืองศรีเกษตรซึ่งก็อยู่ใกล้ๆเมืองแปร นะครับบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นเมืองแปรเก่า ก็มีตำนานที่จะพูดกันต่อไปนะครับว่า เมืองศรีเกษตรหรือพม่านี่นะครับมีความเป็นมากันอย่างไรนะครับช่วงนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ฟังครับเราไปพักฟังเพลงสบายๆกันสักหนึ่งเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงต่อไปผมก็จะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพม่ากันต่อไปนะครับพักสักครู่ครับ